สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่ Reaction Reaction ขอจับผมสักครู่นะจ๊ะโอเค วันนี้นะครับ อะไรผม <laughs> ฉันเนี่ย อ่ะ โอเค วันนี้นะครับ กับ Reaction Reaction ของเรานะจ๊ะวันนี้เนี่ยถือได้ว่ามา warm up กันก่อนที่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะกลับมาให้เราจิ้นให้เราฟินกันกระจายเหมือนเดิมนะจ๊ะกับเพราะเราคู่กันไม่ใช่จ้ะนี่คือเพราะเรายังคู่กันนั่นเองก็นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีเพลงประกอบที่ไบรท์และวินเนี่ยร้องคู่กันนะ ร้องคู่กันแล้วก็แบบว่าเพลงเนี่ยก็ได้ปล่อยมาแล้ว MV ก็ได้ปล่อยมาแล้วเช่นกันคราวนี้เนี่ย ตัวของพลเองเนี่ยยังไม่เคยฟังทั้งเพลงและ MV เลยก็จะมาฟังและก็ดู MV พร้อมกับทุกคนที่ดู Reaction เอ้ยไม่ใช่พร้อมสิเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะดูกันแล้วแหละแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ดูเราก็เลยจะเก็บมา Reaction กับทุกคนนะครับโอเคแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนะจ๊ะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะก็ ไปดูกันดีกว่าครับกับ Reaction Reaction เพลงยังคู่กัน Still Together จากไบรท์วชิรวิชญ์และวินเมธาวินเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเพราะเรายังคู่กัน อุ๊ยน้องหมาน่ารัก ว้าย อย่าบอกนะข้างๆน่ะ ใช่ใช่ไหม อ้าว นึกว่ามีพี่วินนอนอยู่เอ้ยนึกว่ามีทายนอนอยู่
ก็ไม่รู้ทำไม ตอนนี้ฉันมองเธอไม่เหมือนที่เคย
เฮ้ยมีการเล่นกับเพลงที่เคยลองไปแล
เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรก
้ว คั่นก
ที่เจอ
ู
วันนั้นชอบเธอ แต่ไม่รู้กลายเป็นรักไปตอนไหน
โอ้ย พี่ไบร์ทน่ารักมากเลย
เพลงที่ฉันเคยฟัง วันนี้ฉันได้ยินไม่เหมือนที่เคย
โอ้ย
และเพลงไม่ว่ากี่เพลงฉันฟังยังไง
มันมีความคิดถึงแบบซีรีส์อ่ะแก
ก็คล้าย เหมือนทุกเพลงมันแต่งมาให้เธอ
ใช่ไหม
เธอทำชีวิตฉันให้เป็นเรื่องวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว
โอ้ ย เป็นในโทรศัพท์วะ
Forever I want you ข้างๆนะเธอเองคู่เธอ
อุ้ยพี่วินร้องดีนะ
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไง
โอ้ยเพลงพอนะ
ลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป
เอ้ย
ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน
เออ
Still together
มันต้องคิดถึงกันแน่เลยอะหรือว่าเขาต้องแยกกันใช่ไหม
เธอคงเหมือนทำนอง ที่ฉันเขียนทุกคำและร้องเป็นเพลง ทำให้คอร์ดเดิมๆนั้นเพราะว่าเก่า
คิดถึงสารวัตรและไทย
ก็เพราะเธอเอง แล้วฉันจะขอฟังมันเรื่อยไป
เธอทำชีวิตฉันให้เป็นเรื่องวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนะเธอเองคู่เธอ
ไอ้
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป
เขายิ้มน่ารักมากเล ย
ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน Still together.
หรือว่าเขาจะแอบมาเซอร์ไพรส์เหรอ อ้าวไม่ใช่
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไร
อุ้ย อยากเป็นหมา อยากเป็นน้องหมา
ก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน
อ้า เฮ้ยเขากลับมาแล้วนั่นไง
Still together.
ใช่ไหม อุ้ยหมาไอ้ยน้องหมานะ น้องชาลอตใช่ไหม อ้าย อุ้ย to be continue ว่ะ
เรายังคู่กัน
โอ้ยเขาเก็บรายละเอียดเยอะเลยนะสารวัตรไทยนะ
Still together.
ST น่ะ เออ เออ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ MV นะจ๊ะยังคู่กัน Still Together ของพี่ไบรท์แล้วก็พี่วินนั่นเองนะจ๊ะก็แบบ จะเรียกว่าอะไรดีอะ แกพอเราดูอ่ะมันยิ่งคิดถึง เพราะเราคู่กันเลยอ่ะแบบ เราย้อนกลับไปดูอ่ะสองสามรอบแล้วแหละแล้วเราแบบ เฮ้ยพอยิ่งดู MV นี้ มันยิ่งคิดถึงเหมือนเดิมเลยว่ะก็เดี๋ยวต้องกลับไปย้อนดูอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่ เราแกะเรารู้สึกอ่ะคือแบบเพลงเนี้ยเหมือนเป็นเพลง ภาคต่อจากคั่นกูอ่ะที่พี่ไบรท์เคยร้องในตอนซีรีส์เพราะเราคู่กันอะไรเงี้ยเพราะมันจะมีคำมันจะมีทำนองมันจะมีอะไรประมาณ rhythm ของเพลงที่แบบว่า คล้ายกับเพลงเพราะเรา เอ้ยคล้ายกับเพลงคั่นกู แล้วก็ ถ้าให้ดูจาก MV นะรู้สึกว่าและ MV และเนื้อเพลงรู้สึกว่า สองตัวละครน่ะทั้งสารวัตรและไทยอ่ะในซีรีส์เพราะเรายังคู่กันนี่คิดนี่เดาว่าเขาน่าจะห่างกัน คิดถึงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีความห่างกันน่ะทำให้เขาต้องคิดถึงกันต่างๆอะไรเงี้ยถ้าตีความจากเนื้อเพลงแล้วก็ใน MV นะ แล้วแบบ มันแบบโอ้ยมันแบบมันน่ารักอะแบบ แกมันมีความคิดถึงอะในแบบ มันคิดถึงไปหมดเลยอะ เรารู้ว่า สารวัตรคิดถึงไทยไทยคิดถึงสารวัตรเราคิดถึงสารวัตรและไทยเราคิดถึงเพราะเราคู่กันอะไรเงี้ย แล้วเร็วอีกไม่กี่วันไม่กี่อึดใจเนี่ย ถ้าคลิปนี้ออกเนี่ยก็น่าจะประมาณ อีก วันถึง2วันอะไรเงี้ยเราก็จะได้ดู ซีรีส์เรื่องเพราะเรายังคู่กันแล้ว เย่เย่ก็จะแบบว่า หายคิดถึงกันแล้วนะจ๊ะ แต่สิ่งสุดท้ายเนี่ย ที่ใน MV เนี่ยทิ้งไว้คือ to be continue ยันเท่ากับว่ามันจะต้องมีตอนต่อไป ก็ต้องไปอาจจะต้องไปรอดูในซีรีส์หรือเปล่า หรืออาจจะมีเพลงอื่นหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ เรามารอดูกันว่าเมื่อซีรีส์ on กันไปเนี่ย 5 ตอนที่เราจะได้ดูกัน เพราะเรายังคู่กันเนี่ย จะเป็นยังไงนะจ๊ะ คิดว่าทุกคนเนี่ยรอดูกันอย่างแน่นอนโอเค แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องจบเพียงเท่านี้เนาะใครที่อยากจะเมาท์มอยอยากจะพูดคุยอยากจะอะไรใดๆก็ตามนะจ๊ะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ Reaction Reaction นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว bye bye.